ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยสอง ตอน คุณสายเปลได้ไปรับใช้หลวงปู่แล้ว การได้เจอกันนั้น ไม่มีคำว่าบังเอิญ แต่ขึ้นอยู่กับที่บุญวาสนาที่ได้ทำร่วมกันมา เมื่อมีวาสนา แม้ไม่อยากเจอก็ต้องเจอ เมื่อสิ้นวาสนา ไม่อยากจากก็ต้องจาก หากวันนี้ยังมีกันอยู่ ขอให้ดูแลกันและกันให้ดีที่สุด เพราะเมื่อต้องจากกัน ต่อให้เรายอมแลกกับทุกอย่าง ก็ไม่มีวันได้กลับมา ดังเช่นคุณสายเปร ที่มีบุญวาสนาร่วมกับทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จึงทำให้ทางช่อง ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณสายเปลถึงเรื่องราวที่ผ่านมาอันแสนประทับใจ เมื่อครั้งที่คุณสายเปลได้ติดตามพระอาจารย์สมจิต ซึ่งในสมัยนั้นบวชเป็นพระ และมีศักดิ์เป็นอาแต่นับถือเหมือนเป็นพ่อ ได้คอยดูแลหลวงปู่สวงบ้างเป็นบางคราว ซึ่งทุกอย่างยังอยู่ในดวงจิตและความทรงจำของคุณสายเปรตลอดมา ไม่กี่วันที่ผ่านมา ที่ผมได้สัมภาษณ์คุณสายเปรนั้น ผมรู้สึกได้ว่า ทุกเรื่องราวที่คุณสายเปรเล่านั้น เป็นการเล่าที่มีความสุข เมื่อได้หวนกลับไปนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ได้ติดตามหลวงปู่ แต่ด้วยอาการป่วยของคุณสายเปรจึงทำให้ผมใช้เวลาสัมภาษณ์เพียงไม่มาก เนื่องจากการพูดคุยกันต้องใช้พลังงานเยอะ มารู้ทีหลังว่าคุณสายเปรมีปอดข้างเดียว แล้วก็กลัวว่าจะทำให้คุณสายเปรเหนื่อย ผมจึงขอยุติการสัมภาษณ์ลง และกะว่าจะโทรไปขอสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น อาจารย์สมจิตยังบอกผมอีกว่า ให้โทรไปสัมภาษณ์อีกเพราะว่าคุณสายเปรมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้เล่าให้ฟัง ตัวผมเองก็รู้สึกว่าเกรงใจ อยากให้คุณสายเปรได้พักผ่อน จึงยังชะลอเวลาเอาไว้ จนเมื่อวันพฤหัสบดีที่หกเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ผมได้โทรไปหาคุณสายเปร ครั้งแรกที่โทรไป เหมือนโดนตัดสายทิ้ง ผมยังหันไปบอกกับน้องแอนว่า เหมือนโดนตัดสายทิ้ง น้องแอนก็บอกว่าลองโทรไปใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง ผมจึงลองโทรอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้มีคนรับสาย แต่เสียงแรกที่ดังเข้ามาในโทรศัพท์คือเสียงพระสวด ผมยังคิดว่าคุณสายเปรอยู่ที่วัด แต่สิ่งที่ผมได้ยินจากเสียงที่รับสายคือคุณสายเปร ได้จากพวกเราไปแล้วเมื่อตอนเช้าเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที วินาทีนั้น ผมถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออก ได้แต่หันไปหาน้องแอนแล้วส่ายหน้า ซึ่งน้องแอนได้รับรู้ทันทีเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เรามารับฟังอาจารย์สมจิตเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สมจิตครับ
ครับผม
อ่า อ่าอันดับแรกก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่คุณสายเปรได้จากเราไปแล้ว
อ่าครับผม
อืม
<chuckles> ครับ
เออก็ยังเพิ่งคุยกับผมได้แค่สองสามวันเอง
นั่นนะครับ <chuckles>
เออ แล้วก็ก็ยังบอกอีกว่าโอ้ยังมีเรื่องของหลวงปู่สวงอีกเยอะเลย
ครับใช่ครับ <chuckles>
เออ อืม นี่ผมก็ผมก็เกรงใจเพราะว่าเออในการพูดคุยกันมันอาจต้องใช้พลังในการพูด แล้วนี่คุณสายเปรก็บางทีหอบเหนื่อยด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่ไม่อยากจะไปรบกวนแกมาก อื
<chuckles> ครับ
ม แล้วผมก็ยังคุยกันถึงเรื่องเก่าๆซึ่งแกเพิ่งเพิ่งจำได้นะว่าที่ว่าผมฝากคุณหมออะไรไปอะไรเงี้ย
อาครับ
อืม
ใช่ครับ <chuckles>
อื ม
ครับ
เออไม่น่าเลยนะอืม
ครับ ไปแบบกะทันหันแบบสงบเลยล่ะครับ
อืม
นั่นน่ะ แก แกก็ไปดี
เออ อืม
ครับ ไม่ทรมานไม่อะไรนะ ไปอย่างแบบสงบเลย
อืม
ครับ <clears throat>
เหมือนในคราวนี้อาจจะเป็นเวลาจริงของแกก็ได้ที่ว่าคราวก่อน
ครับเป็นเวลาเพราะ
คราวคราวก่อนก็เอามาคืนทีหนึ่งแล้ว
ครับ ครับนั่นน่ะชุดก่อนก็เอา
อืม
เอาแต่ชื่อไป แล้วก็สังขารก็ให้กลับมาก่อน
อืม
ครับ
อืม
ก็ถึงเวลาเขาก็ ก็ไปครับ นั่นน่ะ
อืม
<clears throat>
อย่างอย่างนี้ เอ เอฟ ซี เอาช่วยเงินที่ว่าเออเราร่วมกันซื้อไอ้ที่ถังออกซิเจนได้มาเยอะไหมครับ
ก็ผมยังไม่ทราบเลยครับ ยังไม่ได้ถามแฟนเขาเลยครับ
อืมแฟนแฟนเขาอยู่ใกล้ไหมแฟนเขา
อยู่ เดี๋ยวนะครับ อยู่ อยู่ใกล้อยู่ครับ อยู่ใกล้อยู่
เหรอเออเกิดว่าให้ให้แฟนเขาขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี หน่อย
ครับผม อ่า เดี๋ยวนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะคุยนี่กันครับ คุยกับอริชัย
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
ค่ะ
ก็ ขอกระแดงแสดงความเสียใจด้วยนะ
ค่ะ
อืม เขาไปดีแล้วนะ
ค่ะ
เออ แล้วเงินทองที่ เอฟ ซี ช่วยมาเราได้เยอะไหม
เก้าเก้าพันค่ะ
เก้าพัน อืมเออเราจะฝากขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านหน่อยได้ไหม
อยากจะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่มีน้ำใจ ช่วยปัจจัย ที่จะซื้อทั้งออกซิเจนให้ กับ คุณพี่สายเปล ใจมนค่ะ แต่ว่า ยอดยังไม่ครบที่จะซื้อทั้งออกซิเจนแกก็เสียไปแล้ว
อืม
อยากจะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่มีน้ำใจ ให้กับพี่สายเปลค่ะ
อืม เออแล้วตอนนี้เราก็เออจัดงานยังไงบ้างอ่ะตอนเนี้ย
จัดงานอยู่ที่บ้านนะคะ
เหรอ
ค่ะ
อืม
สวดอภิธรรมสามคืนนะคะ
อืมอืม แล้วก่อนที่สายเปย์คุณสายเปย์เขาจะไปจากเราไปเนี่ยเขามีอาการอะไรไหม
เหนื่อยหอบนะคะ
เหรอ
ทานข้าวไม่ได้
เหรอ
ค่ะ
อืม อากาศมันร้อนหรือว่ายังไงอ่ะ
เป็น ร้อนค่ะร้อนมากเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืม ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็ร้อนแต่ว่าไม่ร้อนเหมือนเท่าตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเห็นอาจารย์สมจิตถ่ายรูปมาเห็นนั่งอยู่ข้างนอกเลยเหรอ อืม
ค่ะ
แล้วนอนนอนกับบนฟูกหรือไงมันมันจะอบอุ่นอบมันหรือไง
ตอน ค่ะก็ตอนปูเอ๋ยปูพื้นนั่งนะคะ
เหรอ
ค่ะโอ้
อืม แต่
วัน
แต่คุณสายเปรย์ก็ยังคุยได้อะไรได้ตลอดใช่ไหมแล้วเขาบ่นไหมว่า
ใช่
เหนื่อยหอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเขาเขาบ่นว่าเขาเหนื่อยอากาศมันร้อนนะคะหนูก็เช็ดตัวให้
อืม อ๋อ อืม
เช็ดตัวให้ประจำนะคะ
อืม
เพราะเวลาที่เขามีอาการเหนื่อยหอบก็จะเช็ดตัวให้เขาอย่างนี้ประจำนะคะ
อืมพอเช่น
ระยะเวลาหนึ่งปีห้าเดือนที่เขาเป็น
อืม เหรอ
หนึ่งปีห้าเดือน
อืม อืม ที่ครั้งหนึ่งพี่อู๋เคยช่วยเขาไว้ทีหนึ่ง จากการที่ฝาก คุณหมอลักษมี
ใช่ค่ะ หลังจาก ออกจากโรงพยาบาลมาหนึ่งปีห้าเดือนกว่าค่ะ
อืม
ที่เขาเป็น
คราวนี้เราก็ อืมอาจจะอยู่ห่างไกลจากพี่อูด้วยนะแล้วก็ไม่ได้ให้ติดต่อกันก็เลยไม่รู้ ถ้าหากว่าเราอยู่ใกล้กันสักหน่อยหนึ่ง หรือว่าติดต่อกันตลอดนี่ก็อาจจะ วันเวลามันก็อาจจะยาวขึ้นกว่านี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นปกติก็ได้ ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ตอนแรกว่าจะติดเอจะหาเงินติดเอเขาก่อน
เออ
แต่ก็ไม่ทัน
อืม ตอน
ไม่ทัน
อืมเพราะว่าอาจารย์สมจิตมาบอกตอนหลังมันช้าไปไงนะมันช้าถ้าบอกก่อนแต่เนิ่นๆเนี่ยพี่ว่าพี่อู๋ว่ามันอาจจะ ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ อืม เพราะว่าคราวก่อนที่ว่าป่วยที่โรงพยาบาลอะไรต่ออะไรเนี่ยเพิ่งบอกปุ๊บพี่อู๋ก็บอกน้อง สาวที่เป็นหมออยู่ที่ศรีสะเกษทันทีก็ช่วยไว้ได้ทัน แต่คราวนี้เราห่างจากการติดต่อกันก็เลยไม่รู้ อาจารย์สมจิตเพิ่งมาบอกว่าเออลองไปสัมภาษณ์น้องหลานสิหลานสายเปลรู้เรื่องหลวงปู่สวงดีเพราะอยู่ใกล้ๆชิดกับหลวงปู่สวงเหมือนกับอาจารย์สมจิต แต่ว่าอาจารย์สมจิตเองบางทีก็หลงหลงลืมลืมมั่งบอกว่าแต่ว่าแต่ว่าสายเปลนี่ก็เป็นคนที่จำแม่นยังบอก
ค่ะ
อืมบางทีอาจารย์สมจิตก็ลืมไปแล้วแต่สายเปลนี่จำแม่น เออ แล้วเออแล้วแล้วฌาปนกิจวันไหนอ่ะ
วันที่สิบนะคะ
วันที่สิบ
ช่วงบ่ายค่ะ
ตรงกับวันอะไรในวันที่สิบ
ค่ะ วันจันทร์นะคะ
เอ่อ วันจันทร์ อืม
ค่ะ
เออ ตอนนี้ก็ยังเรายังขาดเหลืออะไรอีกไหมอ่ะอืมค่าใช้จ่ายอะไรอ่ะ
ก็ ก็ค่าใช้จ่ายก็ให้คุณพ่อสมจิตเขาเป็นคนจัดการค่ะเพราะว่า
อืม
หนูไม่ไม่มีเงินนะคะ
เหรอ
ค่ะให้คุณพ่อเขาจัดการให้
อืม อืม
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วพ่อค่ะเขาเป็นคนจัดการให้
อืม อืมแล้วแล้วแล้วเงินที่โอนมาโอนมาให้ซื้อออกซิเจนเนี่ยใครเป็นคนเก็บไว้อ่ะ
ก็อยู่ในบัญชีของ
อืม
ไอ้ที่สายเปลนี่แหละค่ะยังไม่ได้กดออกค่ะ
อ๋อแต่ว่าเรากดออกได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อเออเออเอออย่างนั้นหรือว่าเราเอาจะเอาบัญชีบัญชีเดิมของสายเปลถ้าหากว่า เอฟ ซี ท่านใดจะช่วยงานฌาปนกิจนะเออก็ โอนมาได้ที่เบอร์เลขบัญชีเก่าของคุณสายเปล เพราะว่าแฟนคุณสายเปลก็ดูแลอยู่เออน้องน้องชื่ออะไรจ๊ะ
สุภัตราใจหม่อนค่ะเป็นภรรยาของคุณสายเปลนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
โอเค อ่าเราก็ตั้งใจที่จะช่วยเขา โดยการซื้อถังออกซิเจน
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ทัน ตอนนี้เราก็แค่ ร่วม คนละเล็กคนละน้อยเพื่อ เป็นการประกอบพิธีทางศาสนา ให้ สายเปลไปสู่ภพภูมิที่ดี
ครับ
เออ แล้วอาจารย์สมจิตต้องอยู่ถึงวันจันทร์เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมจนอ่าเผาเสร็จนะครับ
อืม
ครับเผาจนเสร็จ
เผาเสร็จ ทีนี้
ครับผม
เออทีนี้บัญชีอ๋อบัญชีเดี๋ยวอาจารย์สมจิตเป็นคนจัดการเรื่องเงินทองที่ว่าจะใช้จ่ายอะไรใช่ไหม
ครับผม ใช่ใช่ครับ
อืม อย่างนั้นเออ
ครับ
F
เป็นเป็นหลักนะครับเป็นหลักให้ครับ
เออ โอเคงั้น เอฟ ซี ก็ยังคงใช้หมายเลขบัญชีเดิมได้นะฮะเออเพื่อช่วยงาน
ครับได้ครับ
เอ่อฌาปนกิจ
ครับผม
ศพของคุณสายเปรเพื่อส่งเขาเป็นครั้งสุดท้ายไปสู่ภพภูมิที่ดี
ครับ
ทางช่องท่องตำนานไปกับบริชัยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ชาติหน้า เราคงได้เจอกันอีก เออแล้วอาจารย์สมจิตนี่จำได้ไหมว่าคุณสายเปรนี่เริ่มติดตามอาจารย์สมจิตไปหาหลวงปู่สวงนี่ประมาณปีไหน
ตั้งแต่เล็กเด็กๆนะครับตั้งแต่ออกบวชเณรแล้วก็สึกมาก็ไปเลยครับ
เพราะสายเปรนี่บวชเณรเหรอ
ครับบวชเณรครับบวชเณรอย่างเดียวพระไม่ได้บวชบวชเณรสมัยก่อน ครับสมัยก่อนก็สึกบวชอยู่สามสามปีหรือยังไงเนี่ยครับเลยก็สึกมาก็ไปกับผมเลยตลอดเลยเนี่ย
อืม
ครับ ไปก็จนหนุ่มนู่นแหละเป็นหนุ่มเป็นอะไรครับก็ขับรถหลายคันครับครับ
เหรอ
ก็ไปหาหลวงปู่ครับไปหาเรื่อยครับไปตรงไหนตรงไหนแกไปหมดครับ
เออ อืม
กรุงทงกรุงเทพเพชรบูรณ์ไป ละลมบ้านจบก
เออเห็นแกบอกว่าเคยไปรับหลวงปู่ที่อะไรวิลล่าคาเฟ่ที่ว่า
ครับครับ
อืมที่ว่าเสียอะไรนะ
เสี่ยอินครับ ครับ
เอานิมนต์หลวงปู่ไปแล้วไม่เอาไม่ส่งหลวงปู่กลับ
นั่นนะ อ่าก็เอาไปซ่อนหรือยังไงก็ไม่เห็นไปไม่เจอนั่นนะครับ
อืม อืมอืม
หมายถึงว่าไม่เจอก็เห็นแต่บ้านเห็นแต่ อ่าที่พักของอะไรอ่าพนักงานนั่นนะ
อาอาจารย์สมจิตเออคุณสายเปรนี่เออสักแล้วเป็นอะไรกับอาจารย์สมจิตนะ
ครับผม เป็นหลานครับเป็นลูกของพี่สาวครับ
อืม
ครับแล้วก็มีกันแค่สองคนครับพี่สาวแล้วก็ผม
อืม
ครับแค่นั้นเอง
อ๋อ อืม
ครับสองคน
แล้วเออตอนที่เขาป่วยที่ไปที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนั่นเขาป่วยจากอาการอะไรนะฮะตอนนั้น
อาอาการที่ว่า <coughs> ที่แรกหมายถึงเป็นอะไรเขาเรียกว่ามีปอดอยู่ข้างหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
ครับปอดข้างเดียวครับอีกอีกข้างหนึ่งไม่รู้หายไปไหนแต่ไม่ใช่ดูดบุหรี่นะไม่เคยสูบบุหรี่ไม่เคยกินเหล้านะ
อ้าว อ้าวทำ อ่ะ เหรออ่ะแล้วปอดข้างเดียวนี่มันเป็นมานานหรือยังหรือว่าเพิ่งตรวจเจอ
ครับ ก็ นานนานแล้วครับเป็นนานมาเรื่อยๆนะครับนานแล้ว
อืม อ๋อ
ครับทีนี้ก็มาฉีดวัคซีน <laughs> ฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งเข็มสองก็เลยเคยอ่อนอ่อนอ่อนอะไรเขาเรียกว่า
อืม อื ม
ขาแข็งอะไรในพวกขาพวกมือพวกอะไรเนี่ยนะครับมันอ่อน
อื ม
อ่อนก็เป็นมาเรื่อยๆทีนี้ครับเป็นมาเรื่อยๆก็ไม่รู้นะอันนี้มันก็ไม่รู้สาเหตุมาไหน
อืม อืม
ครับเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเพราะสาเหตุอะไรแต่เขาก็เป็นมาก่อนนั่นแหละครับ
อื
ครับครับนั่นแหละแต่ก่อนเขาไม่ได้ใส่ออกซิเจนหรอกครับก็
มอ๋อ อ๋อ อืม
<coughs> ก็หอบอยู่ก็หอบเวลาไปไหนมาไหนเขาก็เป็นผู้ช่วยนะครับแต่ก่อน
เหรอ อ๋อ สมัยก่อนเป็นเป็นมานานแล้วเหรอที่หอบเนี่ย
ครับเป็นผู้ช่วย ก็เป็นทุกวันนี้ก็เป็นนะครับ
เออ สมัยก่อนก็เป็นไหม
อ่าสมัยก่อนยังยังครับยังแข็งแรงอยู่ครับครับแข็งแรงครับสมัยหนุ่มสมัยอะไรนั่นนะครับไปขับรถไปไหนมาไหนกับผมไปกับหลวงปู่ไปนู่นไปถ้ำตะเคียนทองไปไปทั่วแหละครับเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ไปหมดแต่เพิ่งมาเป็นช่วงที่นี่แหละครับไม่กี่ปีนี่นะครับ
เหรอ เออ อืม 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 เห็นแฟนบอกว่าออกจากโรงพยาบาลมาหนึ่งปีห้าเดือน
น่าครับนั่นนะก็ยังดีอยู่ครับยังดีก็มาช่วงเมษานี่นะ
อืม อืม
ก็ก็ดูแข็งแรงนะครับแข็งแรงดีก็เดินเหินไปแต่ก็ยังไม่สะดวกเท่าไหร่ก็หยุดอ่าไม่ได้ไปประชุมไปอะไรเนี่ยนะครับก็ให้เขาแทนไปครับทำรายงงรายงาน
อืม อืม อืม
ครับอยู่บ้านนะอยู่บ้านรู้สึกจะถึงปีปีที่แล้วยังอยู่ปีปีปีหนึ่งนะผมว่า
อืม
ครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกอย่างก็กันเองก็ไม่มีอะไรครับแต่ทีนี้เวลาถูกแดดหรือขาดไอ้ที่ใส่จมูกใส่อะไรเนี่ยถังออกซิเจนเนี่ยนะครับ
เออ อืมอืม
นั่นแหละมันจะเหนื่อยครับ
อ๋อ
จะเหนื่อย ครับแบบหายใจไม่ทันหายใจไม่ทัน
ใช่เขามี มีปอดอยู่ข้างเดียว
ครับ
เขารู้ตัวไหมว่าตัวเองเขามีปอดอยู่ข้างเดียว
รู้ครับรู้
อ๋อ ตอนที่ผมถามถามแกว่าเออตอนที่ว่าแกบอกว่าแกไปรับหลวงปู่ที่วิลล่า
ครับ
เอ่อที่เสียอินเอ่อนิมนต์หลวงปู่มาแล้วไม่ส่งหลวงปู่กลับแกไปรับหลวงปู่กับอาจารย์สมจิต
ครับไปหลายคนอยู่ครับไปหลายคน
เออเหรอ เรารู้ได้ยังไงว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่
อ่ามีคนเขาบอกครับเพราะจะเช็คกันตลอดทางครับหยุดจุดไหนจุดไหนจะรู้กันนะครับพอดีไปแล้วก็ไม่เจอ
อืม
<laughs> ไปเห็นแต่ท่านเขียนไว้อ่าเขียนไว้ก็ไปเจอพนักงานอยู่ที่บ้านบ้านพนักงานที่อยู่นั่นน่ะร้านอาหารนั่นนะครับ
เหรอ เออ เออ
ครับนั่นน่ะสาวๆนั่นน่ะผู้หญิงเต็มไปหมดเลยอยู่นั่น
เหรอ
ครับอยู่นั่นหลวงปู่ก็เขียนไว้นั่นน่ะนั่งโต๊ะข้างนอกบ้างอะไรบ้างนะครับก็โยมนั่นน่ะรับไปก็ไม่รู้ใครผมก็ไม่รู้ว่าใครรับไปครับ
อืม แล้วก็ให้เรารับกลับมาเหรอ
เขามาส่งเองครับก็หลายวันเหมือนกันนะครับหลายวันเป็นเดือนนะครับมาส่งเอง
อืม เหรออ๋อ อืม
นั่นแหละกระทั่งนี้เรียกร้องว่าเอาไปแล้วไม่ส่งหลวงปู่กลับมา เขาก็เลยมาส่งที่ร้านอาหารที่อะไรนะผมก็ไปแต่ว่าผมจำชื่อมันไม่ได้แค่นั้นนะ
อืม
ครับสมัยนั้นเป็นพระอยู่ก็เลยไม่กล้าลงไป
อืม อ๋อตอนนั้นเป็นพระด้วยนะอาจารย์สมจิต
ครับเป็นพระครับเป็นพระเลยไม่กล้าลงไปร้านอาหารเขาเดี๋ยวก็จะว่า
อ๋อ <laughs> อื
<laughs> เดี๋ยวก็จะว่าพระมาเข้าไอ้อะไรคาเฟ่อะไรนี่เนี่ย
ม อืม
ก็เลยไม่ลงครับให้โยมก็เดินไปดูเฉยๆแต่ที่บ้านที่บ้านที่
อืม
บ้านเช่าบ้านไหนให้พนักงานอยู่เนี่ยผมลงไปครับไปนั่งไปอะไรอยู่พอมันอยู่อ่านอกๆหน่อยในสวน
อืม
<laughs> ในสวน
แล้วก็สายเปรก็ติดตามอาจารย์สมจิตก็ไปหาอยู่กับหลวงปู่บ่อยๆเจอหลวงปู่บ่อยๆเลย
ครับไปครับไปตลอดทั้งหลานเขยก็ไปครับหลานเขยไปหมดนะทุกคนบ้านตะมุงไป
อืม
<laughs> เกิดมีรถเนาะใครก็อยากไปรถฟรีไปเต็มรถเต็มรถเลย
อืม เออ <chuckles>
ครับ <laughs> อยากเจอหลวงปู่ก็พากันไปครับใครอยากเจอเอาพากันไปอย่างนี้เป็นชุดๆไป
อืม อืม อืม
ทีแรกก็ได้บริจาคมาก็กะว่าจะซื้อถังออกซิเจน
อืม
ก็เลยบอกเจ้าของเขาบอกสายเปลเขาก็บอกว่าขอเป็นห้องแอร์ได้ไหมเพราะห้องแอร์มันจะเย็นอยู่ตลอด
อืม อืมเออใช่
เออผมก็เลยสั่งช่างบอกช่าง ช่างเขาก็บอกมาตีฝ้าราคาสามพัน
อืม
ครับสามพันก็พูดคุยกันแล้ววันนั้น
อืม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 
ก่อนที่เขาจะไปนะวันเดียวครับ
อืม เหรอ
พอตื่นเช้ามาก็เหนื่อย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 ก็
อืม
ไปเลยครับก็เลยไม่ได้ทำก็เลยเงินส่วนนั้นก็ว่าเออเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเกิดจะทำอะไรให้เขาสักอย่างหนึ่งว่าอย่างนี้
เออ อืม ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย พร้อมด้วยทีมงานและ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับการจากไปของคุณสายเปรใจมน และขอให้วิญญาณของคุณสายเปร ไปสู่ภพภูมิที่ดี ได้ไปรับใช้หลวงปู่ต่อเหมือนเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ท่านที่ประสงค์จะช่วยงานฌาปนกิจคุณสายเปลใจมน โอนเข้าบัญชี คุณสายเปลใจมน ธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี แปด หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด สอง หรือที่ อาจารย์สมจิตวงคำหาร ธนาคารออมสิน หมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง เราพบกันวันนี้ ก็เพื่อพรากจากกันในวันหน้า ดังนั้น ในขณะที่ยังมีโอกาสเราจึงควรทำดีต่อกัน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน สิ่งใดที่ควรทำ ไม่ควรผัดผ่อนหรือรั้งรอ แต่ให้รีบทำเสียแต่วันนี้ เพราะหากผัดผ่อนไปวันหน้า แน่ใจได้อย่างไรว่าวันนั้นจะมาถึง ภาษิตทิเบตกล่าวว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้า ไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะมาก่อน ใช่หรือไม่ว่า พ้นจากวันนี้ไป ก็อาจจะเป็นชาติหน้าเลยก็ได้ อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ